ตอนรับเข้าสู่ช่อง Harvest Moon Back to Nature นะครับ ตรงนี้โดยผมโดนัทครับ วันนี้เจอกันในวันที่ 10 นะครับ ตรงกับวันอังคารนะครับฤดูใบไม้ผลิปีแรกนะครับ ก็โอเคนะครับ วันนี้มาทำเกี่ยวกับรายการ TV Harvest Moon นะครับ เปิดมาเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีให้เลือกช่องข้างบนช่องทางขวานะครับ ช่องพยากรณ์อากาศ ช่องข่าว แล้วก็อีกรอบหนึ่ง ทางซ้ายเป็นรายการมาใหม่นะครับ The Delicious Hour นะครับน่าจะเป็น ความอร่อยชั่วโมงหรือถ้าเป็นคำหน่อยเป็นประโยชน์หน่อยน่าจะเป็นชั่วโมงแห่งความอร่อยอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นชื่อรายการนะครับก็เดี๋ยวเรามากดทางซ้ายนะครับแล้วก็ดูรายละเอียดไปพร้อมกันครับข้อความอาจจะขึ้นเร็วหน่อยนะครับถ้าเกิดรวบรวมไม่ดีเดี๋ยวมีเป็นซับให้ได้ติดตามเหมือนเดิมนะครับก็กดไปทางซ้ายมือครับ ถ้าเป็นวันอังคารก็ถึงเวลารายการ The Delicious Hour นะครับในโปรแกรมทำอาหารนี้ ฉันเจ้าภาพของคุณ Naru แนะนำอาหารจานใหม่คือไข่ต้มนะครับมีส่วนผสมไข่นะครับแล้วก็ อะไรเนี่ยภาชนะเครื่องใช้หม้อนะครับคุณสามารถเพิ่มเกลือได้ถ้าหากคุณต้องการนะครับก็เป็นเสียงดิ้งนะครับเหมือนจับเวลาเสร็จเรียบร้อย มาลองชิมกันดูนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับการเคี้ยวนะครับเขาก็ชิมอาหารอะไรแบบนี้แล้วเขาก็บอกว่าvery good นะครับก็แบบดีมากนะครับ แล้วก็บอกว่าเจอ กันสัปดาห์หน้านะครับ น่าจะเป็นเมนูอะไรเมื่อกี้หม้อกับไข่น่าจะเป็นไข่ต้มนะครับน่าจะใช่อ่ะนะครับที่ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย <laughs> สอนต้มไข่ใช่ไหมโอเคต้มไข่เขาก็มีสอนแต่เขาบอกว่า มีใส่เกลือลงไปด้วยนะครับโอเคนะครับก็เป็นรายละเอียดสำหรับคลิปนี้น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับท้ายนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีมีความสุขนะครับประสบพบเจอกับสิ่งดีๆอย่างสม่ำเสมอแล้วกันครับวันนี้สวัสดีแล้วกันครับบ๊ายบายครับ